อยากจะเที่ยวเลยตามไปแล
อะไรวะเนี่ย
มันเป็นไงกัน มันเป็นไงกัน โธ่ไม่ใช่ลาวไอ้คนข้างหลังมันเป็นลาว โธ่ ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้ามันตึงอย่างนี้ต้องลาออกจะขอลาออกรู้แล้วรู้รอดไปอ่ะพอ
กลัวไล่มึงออกแต่มาไม่ทันแล้ว
พ่อให้มาและพ่อให้มาพ่อให้มาพ่อเราให้มาไม่ให้ใครให้เธอดีกว่าคนนี้คนดีที่พ่อให้มาดีใจละเกิดมาชาติหนึ่ง
เล่นไปเลย
ถึงเรามันไม่ดีเท่าไหร่ พ่อครัวไม่เคยอดตาย ขอบใจเขาแดงแกงร้อนนกเอียงทกพ่อลงมาเกาะกองนกเอียงอ้อยเอียงให้กันตลอดเวลาไม่มีเงินโอ้ย พอแล้วเฮ้ย ไม่มีเงินเบิกหัวหน้าก็ได้วะ
หมดยังหมดยัง หยุดเองได้เหรอ ทีไปสี่ห้าทียังไม่หยุดเลยมึงนะ
หยุดได้ยังไงเรามาช้า
ทนมือทนตีนจริงๆนะมึงอะ
มาช้าเดี๋ยวหัวหน้าว่าเอาสามีมาจากบ้านเพ
เดี๋ยว
ดูอะไร
นี่แต่งหน้าเหรอดังกระชับไปข้างเดียวไอ้เวน
กูจะบอกรีบไงบอกจะภาพเนี่ยมามาแบบทันหน้าที่ไง
แต่งหน้าอย่างกับพวกหมอลำ
ไอ้บ้าเดี๋ยวกูไปเสริม
ไม่เหมือนโขนเลย
เดี๋ยวไปเสริมใหม่
สวยแต่อย่างเดียวตรงปากอะ
โอ้โห เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับท่านโอ้โหแม่แน่นอนจริงๆเลยคนบานเลย ใครไม่ตบมือ
ทำความรู้จักแม่ๆเขาซะ
ใครไม่ตบมือขอให้แขนด้วนเอา เฮ้ยเฮ้ยนั่นบานเลยนั่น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 ไม่เป็นไรไม่ตกไม่เป็นไร อุ้ย
เขาเจ้าเอง มีนามอยู่แล้ววันนี้ละพัด
ฉันไม่นาว่านี่ละแผล
เราเป็นพี่เป็นน้องกันใช่ไหม
เราเป็นฝีเป็นหนองกันครับ
เฮ้ย พี่น้อง
ไอ้บ้าพี่น้องมัน มันห่างๆถ้าฝีหนองนี่มันอยู่ข้างในกันไง
แหมพูดสลึกเลยนะมึง เขาเจ้าเองมีนามว่านิลพัฒน์
เออฮะ ฉันมีนามว่านิลแผล
ไอ้นิลแพะ มึงจำได้ไหม
ไม่ได้
ที่กูมาเป็นทหารของท่านพระนารายณ์ทุกวันนี้
ขอรับ
กูมีเรื่องเจ็บใจอยู่
เจ็บใจเรื่องอะไร
ครั้งหนึ่งกำแพงหนุมาน ไปเชิญท่านอาเท้ามหาชมพูมา
อ๋อ
แต่ท่านอาไม่ยินยอม มันจึงเป่ามนต์สะกด และยกอามาทั้งท่านชัย
โอ้ยอย่างนี้มันหยามกันหรือเปล่า
อย่างนี้ต้องเรียกว่ายาวสิวะ
โอ้โห ดูมันจี๊ดเลยจี๊ดจี๊ดจี๊ดลงตีนเลยนี่ แดงแป๊ะเลย
อารมณ์แรงนะมึง
นี่ไม่ได้เลยผมอยู่ข้างพี่นิลพัฒน์แน่นอนอยู่แล้วนะเกิดไอ้คนนี้เขาทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรจ๊ะ
ข้ามวิดีโอ
กูก็นึก
จะเอาไปลงยูทูบ
กูก็นึกว่าเปียกน้ำมาตากหน้าลง
อ๋อ แล้วมึงรู้ไหมมีอะไรเกิดขึ้น
ไม่อะไรเกิดขึ้นขอรับ
พออากูตื่นขึ้นมา เกิดความละอายใจ
อ่ะฮะ
เลยกั้นใจตายทั้งแท่งชัย
โอ้โห
ไอ้หานุมาน
จ้า
มันจึงไปคู่แค้นลูกกูโดยมาตลอด
นั่นน่ะสิพี่นิรพัฒน์
ตอนนี้ กูมาเป็นทหารองค์สมเด็จพระนารายณ์ กูรออย่างเดียว
รออะไร
รอถึงเวลาที่กูกับมันจะได้เห็นดีกัน
โอ้มิหน้าเรามานี่จากชมพูทวีปมาไม่บอกไม่กล่าวแผะเลย เพื่อมาจะมาแก้แค้นหรือเนี่ย
ใช่
อุ้ยแล้วไม่บอกกูได้ไม่มา
มึงกลัวใช่ไหม
เอ้ยไปไหนไปด้วยตีกันฉันป่วย
จริงนะ
จริงพี่
เพื่อนตาย
เพื่อนตาย
ดีมาก ทุกวันสามโมงเช้า ต้องขึ้นเฝ้าต่อองค์สมเด็จพระนารายณ์
ทำไมทุกคณะเลยมันต้องสามโมงวะ มึงเอาให้มันเช้าวันนั้นให้เช้าวันนั้นไม่ได้หรือไง
มันเป็นเวลาของ หกโมงเช้าก็ได้
หกโมงเช้ามัน ตื่นตั้งแต่ตีห้าเนี่ย
ก็สมมติว่าตอนนี้เป็นเวลาตีห้าคือเวลาเราตื่น
เออ
แล้วเราก็จะไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเป็นเวลาหกโมงเช้า
ไม่ตื่นตีห้าแล้วลุกมาเยี่ยวแล้วนอนต่อแล้วไปตื่นหกโมง
ไอ้บ้าแล้วอย่างนี้จะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านทันเหรอวะ
ทันไม่ทันก็ไม่รู้ไม่ใช่เมืองเราเนี่ย
เอาน่ะไอ้แผลเจ้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
หลิวกี่ข้างครับ
แล้วแต่มึง
หลิวแม่งสองข้างเลย
เออ วันนี้ได้เวลาแล้ว
เฮ้ย
เตรียมตัวให้พร้อมน้องพี่
พักพร้อมขอรับ
ขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่าน
อย่างนั้นเชิญพี่ นินนิลพัฒน์นำเลยครับ
ตะวันกระสายไม้กระจรขุนวานอนไม่ได้อยู่ช้า ตะวันกระสายไม้กระจรขุนวานอนไม่ได้อยู่ช้า แล้วจึงจะแจ้งแต่งร่างกาย
อ่ะฮะ
พวกขุนชนมา เฝ้าองค์กษัตริย์ฟังดำรัสท่านจากบัญชา ไว้วันหนึ่งถ้ามีโอกาส ไว้วันหนึ่งถ้ามีโอกาสจะพิฆาตหานุมา ไปไอ้แบะ
นี่ฟังสนองพี่ชายเออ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  เจี๊ยเป็นไงเสียงดีไหม
เสียงดีมาก
เมื่อเช้ากินขี้มาสองกอง
เดี๋ยวพาไปอัด เดี๋ยวพาไปอัด
อัดแผ่นเหรอ
อัดกับรถสิบล้อหน้าวัด
จะบ้าหรือไงนี่ฟังสนองพี่ชายไอ้แสนดีใจสะบันปนาแล้วพายัดแจงมาแต่งร่างกาย ผักอีกแล้ว
โขนบ้าน
มันต้องจริงจัง แล้วพอ
อย่างนี้เรียกว่าจริงจัง
เออแล้วพาจะแจงมาแต่งร่างกายแพ้ผม
กูกะอยู่แล้ว โอ้โห
เฮ้ยเตียงดาวดวงใหม่ไม่เล็กจังวะ
พี่ตุ้ม พี่ตุ้มสังเกตไหม
ทำไม
เวลาพี่ตุ้มเล่นคณะพี่ชัยทำไมผมถึงไม่ไป
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้ไงเวลาผมเจอพี่ตุ้มพี่ตุ้มก็ต้องเล่นแบบนี้ผมเลยไม่อยากเบรกพี่ตุ้ม
เหรอ
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนมุกใหม่ๆบ้าง
ว่าหันมาบอกพี่ชายรีบโทรอาจารย์เถิดพี่จ๋า ไปก็ได้วะ
ได้ฟังคำน้องชายได้ดีใจในอุรา ว่าทางข้าทีคุณกระบี่และใครคา เตรียมตัวต้องพร้อม มีโอกาสเวลาใด
งานใหญ่อยู่ข้างหน้า
ใช่ ไอ้หานุมานกับกู คงจะได้เห็นดีกัน
เรื่อง จนิลพัฒน์ครับจากชมพูทวีปนะครับเก็บความแค้นไว้ในเรื่องราวของพระมหาชมพูนะครับเก็บความแค้นหมายจะแก้แค้นกับแห่งหนุมานนะครับพร้อมด้วยดาวตลกตุ้มทองกระดองเต่าครับขอเสียงปรบมือให้สักครั้งนะครับเลยนะครับ ฉากนี้นำท่านมาพบกับศิลปินตัวน้อยๆนะครับ รับบทบาทเป็นเหล่าระวาวานอนนะครับติดตามรับชมบทบาทการแสดงนะครับ
ชมพูพานชาสมอนเอ่ย ชมพูพานชาสมอน กระบี่ว่านอนพักผ่อนชายา เป็นทหารองค์ทรงสอน นาลายสีกรผู้เรื่องเดชา หันมาบอกน้องชาย ฟังปลาสายพระเชษฐา
นิลลาลา นิลลาลาพุทธใจเออเออ นิลลาลาพุทธใจ มีภัยพระกายา เป็นทหารพระลาย สุขสบายเป็นหนักหนา มาบอกน้องว่าพี่กบีสอนทำวายตา
อิเลคุณก็ดีเอ้ย นิเลขุนกระบี่ ถ้าใครอยู่ยังพระพา เป็นทหารลงจากกิจ อะไรมีที่สมเด็จรามา หันมาบอกน้องชายฟังปาไหนพระเชษฐา
หนุมานทางกระโมเหรอ หนุมานทางกระโมเหรอตัวรักระหว่างกระยา ที่สมเด็จรามาอ๋อ
ตัวเล็กหันออกมาหันออกมาข้างหน้าหน่อย
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าชมพูพาน
ข้าพเจ้าเองมีนามว่า นิรราช
ข้าพเจ้าเองมีนามว่านิลเอก
เจ้ามีนามว่ากำแหงหนุมาน
อ่า
ทุกวันเวลาสามโมง